สวัสดีนะครับทุกคนนี่พี่เอ่อพี่แจ็คให้อ่าแอดมินโจ้นะไปซื้อทาโกยากิมาสามกล่องเนาะบอกว่าอ่าพอดีพี่หมูเห็นเมื่อวานอ่าเห็นน้องทิมมี่เขาอยากกินแล้วก็พี่แจ็คเองก็ห่วงเด็กๆทุกคนเนาะก็เลยอ่าตัดสินใจให้อ่าพี่โจ้ไปซื้อมานะเดี๋ยวพี่หมูจะลองเรียกเด็กดูเด็กๆดูแป๊บนึง มิกกี้ทิมมี่
ครับ
เด็กๆมานี่เร็ว อะไรวะไปไหนมาลูกไปไหนมา
ไปส่งของมาครับ
ไปส่งของมา ไปส่งของมานี่นี่พี่แจ็คมีอะไรจะให้กินด้วยเร็วๆมาดูแล้ว มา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  มา
พี่แจ็คเห็นพี่ทิมไม่อยากกินใช่ไหม
ใช่ใช่พี่แจ็คเห็นพี่ทิมมี่อยากกินแล้วก็แต่ว่าพี่แจ็คก็อ่าห่วงทั้งทิมมี่แล้วก็มิกกี้เลยนะอ่าเด็กๆก็นี่เลยไปกินกันเลยสองคนคนละหนึ่งกล่องนะขอบคุณพี่แจ็คก่อนเลย
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ
ขอบัคุณพี่แจ็คแต่ว่าทานให้อร่อยลองกินกินให้ดูสิ
บ
อ่ะเปิดหน่อยครับ
เปิดหน่อยนะเปิดได้เปิดหน้ากากได้อ่า
นี่นะครับ
อ่า
นี่นะครับ
ว้าวไหมทิมมี่
ว้าวครับว้าวมากๆ
ว้าวมากๆเนาะอ่ะเปิดหน้ากากกินเลยเออ ดูสิว่าใครจะกินได้อร่อยนะครับผม
มีนี่ไหมครับ
มือเลยครับ
มืออะไรเหรอครับ
เอามือเลยเดี๋ยวก็ล้างมือทีเดียวเลยมา
อืม
ขอบคุณพี่แจ็คมากนะครับ
อร่อยไหมลูก
อะไรครับ
อ่ามีกี่รสชาติเปิดให้ดูหน้ากล่องหน่อยสิ มีกี่รสชาติ
เมื่อกี้มันมันร่วงเลยครับเมื่อกี้
เหรอ
อันนี้นะครับผมไม่ได้กินมา สามสิบปีแล้วนะครับ
ลูกก่อนลูกค่อยกินเออ
ลูกใหญ่มากครับ
อ่ามาดูทิมมี่กินบ้าง เป็นไงรสชาติโอ้โห
นะครับ เฮ้ย ปลาหมึก นี่ครับ
ขอบคุณพี่แจ็คใช่ไหม